สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง พิธาขอขอบคุณประชาชนพิษณุโลกประกาศชื่อปดิพัทธ์แคนดิเดตประธานสภาคนพิษณุโลกคนแรกจากพรรคก้าวไกลพร้อมเปลี่ยนสภาไทยให้ไม่เหมือนเดิม วันที่ 30 มิถุนายน 2566 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายปดิพัทธ์สันติพาดาสสพิษณุโลกเขต1แคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎร และสุปกรณ์กิจยาธิคุณสสพิษณุโลกเขต 5 ขึ้นรถแห่รอบจังหวัดพิษณุโลกต่อด้วยการปักหลักปราศรัยณลานแอโรบิกสวนชมน่านโดยกำหนดการรถแห่เริ่มต้นที่เซ็นทรัลพิษณุโลกถนนสิงหวัฒน์ถนนเอกาทศรสวงเวียนรถไฟมุ่งหน้าเวทีปราศรัยตามลำดับ บรรยากาศณเวทีปราศรัยใหญ่ในวันนี้มีชาวพิษณุโลกให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และเข้ามาจับจองพื้นที่เพื่อพบกับพิธาและปดิพัทธ์อย่างเนืองแน่นทำให้เกิดการค้าขายอย่างคึกคัก พิธาเริ่มต้นด้วยการกล่าวขอบคุณที่ทุกคนเดินทางมาต้อนรับพร้อมขอบคุณทุกความไว้วางใจสัญญาจะไม่ทำให้ผิดหวังและพร้อมรับใช้ชาวพิษณุโลกอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ว่าที่นายกรัฐมนตรียังยืนยันเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลและให้ความมั่นใจกับประชาชน โดยพิธาระบุว่าตนได้ยินแว่วๆว่าหวยจะออก376แน่นอนจะไม่ออก376ได้อย่างไรแค่ในพิษณุโลกอย่างน้อยก็มีสสพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย3เสียงแล้วที่จะยกมือให้เราจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ นอกจากผู้แทนราษฎรแล้วยังมีสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากจังหวัดพิษณุโลกอีก2คน ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกจับมือกันไว้ให้แน่นให้กำลังใจสมาชิกวุฒิสภาให้ช่วยกันโหวตเพื่อเดินหน้าประชาธิปไตยของประเทศให้เบ่งบานให้พรรคก้าวไกลเข้าไปแก้ปัญหาของบ้านเมืองพิธายังประกาศกลางเวทีปราศัยว่าหมออ๋องปดิพัทธ์สันติพาดาสสพิษณุโลกเขต1มีความเหมาะสมในฐานะแคนดิเดตประธานสภาของพรรคก้าวไกลเพราะเป็นคนที่มีผลงานดีเด่นมีบทบาทและมีประสบการณ์ในการเป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองได้รับเสียงชื่นชมมากมายในการจัดการประชุมและการประสานความร่วมมือกับองค์กรประชาชนที่มีเป้าหมายทำให้เกิดการพัฒนาการเมืองไทยในทุกมิติ และตนเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนพิษณุโลกและคนทั้งประเทศอยากให้โอกาสปดิพัทธ์ให้เข้าไปทำหน้าที่ประธานสภาที่จะเปลี่ยนสภาไทยไปตลอดกาล โดยปฏิพัฒน์ย้ำความมั่นใจในการเป็นแคนดิเดตประธานสภาว่า นี่เป็นครั้งแรกของการเมืองไทยที่เราจะเห็นสภาเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ตั้งแต่ตนเกิดมาหลายคนมักมองสภาเป็นโรงละครที่ทุกคนไปแสดงละคร กฎหมายผ่านหรือไม่ไม่รู้ ประชาชนเดือดร้อนไม่สนใจ แต่ไปแสดงละครเพื่อจะกลับมาเลือกตั้งใหม่ ทุกท่านทราบหรือไม่ว่างบประมาณสภาปีหนึ่งมากกว่า 5,000 ล้านบาท แต่การประชุมกลับไม่มีประสิทธิภาพ ตนอยากจะทำให้การทำงานของสภามีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ทุกท่านทราบหรือไม่ว่าสสที่ท่านเสียภาษีให้เข้าไปกินข้าวในสภา มาประชุมกี่ครั้ง มาสายกี่ครั้ง ลงมติอะไรบ้าง เมื่อผมเป็นประธานสภา ข้อมูลการเข้าประชุม ขาดลามาสาย สส500 คนและสวจะถูกแสดงให้เห็นในเว็บไซต์ทันที ปดิพัทธ์ย้ำถึงนโยบายความโปร่งใส สุดท้ายปดิพัทธ์กล่าวว่า หากวันที่ 4 กรกฎาคมเสียงในสภา ส่งให้ตนเป็นประธานสภา ตนก็พร้อมทำงานเป็นประธานสภาของทุกคน และจะพิสูจน์ผ่านการทำงานให้เห็นว่า คนอายุ 42 ปี สามารถเป็นประธานสภาที่ทุกคนภูมิใจได้ พร้อมขอคำสัญญาจากชาวสองแควว่า ต้องไม่เรียกตนว่าท่าน แต่ให้เรียกหมออ๋อง พี่อ๋อง น้องอ๋อง เหมือนเดิมอย่างที่แล้วมา ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ